ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม BLACKZERO วันนี้เราอยู่ในเกม Kamen Rider Climax Scramble ใน อี พี ที่ สิบหก นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับจะเป็น Mask Rider Yuki ตัวที่ สิบหก นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า Mask Rider ตัวนั้นชื่อว่าอะไร ขออนุญาตเชื่อมจอยก่อนนะครับ ตรงนี้ โอเค สองจอย มาครับ เรียบร้อย อ่า Mask Rider ตัวต่อไปนะครับจะเป็น Mask Rider เกี่ยวกับยานพาหนะนะ อ่ะ น่าจะรู้กันนะครับว่า Mask Rider ตัวไหน เพราะว่ามีตัวเดียวที่มีคล้ายกับยานพาหนะ Mask Rider ตัวนั้นมีชื่อว่า Mask Rider Drive นะครับ จะเป็นร่าง Formula นะ จะเป็นสีแดงแล้วก็จะเป็นฟอร์มรถ Formula อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Mask Rider Drive เนี่ยมีความสามารถอะไรบ้าง โอเค เลือกก่อนครับ มา สำหรับ Mask Rider Drive นี่ ยอมรับตรงๆว่าดูแค่ตอนเดียวนะครับ ก็จะเป็น Mask Rider เกี่ยวกับรถนะครับ เกี่ยวกับความเร็ว แต่ก็ได้ดูไปตอนเดียวก็ไม่ค่อยเข้าใจเนื้อหาสักเท่าไหร่ ก็อันนี้มารีวิวท่าต่างๆให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ฝากแนะนำหรือว่าบอกได้เลยนะครับ Kamen Rider Drive versus Kamen Rider Drive Formula สองคันนะฮะ แล้วก็ที่แปลงร่างของไรเนี่ยจะแปลกจาก Mask Rider ตัวอื่นนะครับ เพราะว่าจะแปลงที่กำไลด้วยนะครับ มีเข็มขัดแล้วก็จะแปลงที่กำไลด้วยนะนี่จะมีเข็มขัดเดี๋ยวให้ดู อ่า เข็มขัดของเขาแล้วก็ที่แขนของเขาก็จะมีที่แปลงร่างนะครับ เป็นรถ Formula Formula One ลิ้นพัน Formula One นะครับ อ่า อ่า มาดูนะครับว่า Mask Rider Drive นี่มีท่าอะไรบ้างนะครับ ท่าแรกเป็นร่างแรกเป็นร่างสีแดง แล้วก็มีหลายร่างอยู่ ดูรถที่เข็มขัดนะครับ อ่า รถนี้ก็จะเป็นฟอร์มต่างๆของเขา ที่เข็มขัดก็จะมีอยู่ประมาณสามสีนะครับ แล้วก็ที่แขนอีกหนึ่งสี รวมเป็นสี่สี อ่า มาดูท่าที่หนึ่งนะครับ ท่ากด X ธรรมดา อ่า ถ้ากด X จะเป็นการเรียกล้อ ล้อรถมานะ เป็นล้อ ไม่แน่ใจว่าล้อฟอร์มูล่าหรือเปล่า แล้วก็จะดูดฝ่ายตรงข้ามเข้ามาในจุดศูนย์กลาง แล้วเราก็จะกลายเป็นรถวิ่งหมุนนะครับ แล้วก็ชนฝ่ายตรงข้าม อ่ะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้ อ่ะ นั่นนั่นนั่นประมาณนี้ เราจะกลายเป็นรถแล้วก็ชนนะครับ ก็ประมาณนี้ท่าอีกนะ ต่อไปท่าที่สอง ท่ากด บี เอ็กซ์ หรือว่ากระโดด X นั่นเองครับ หนึ่ง สอง สาม อาจจะเป็นร่างสีขาวนะครับ เป็นการกระโดด Rider Kick อยากเห็นข้างหน้าครับ แต่ว่าดูไม่ได้ เอาใหม่ นี่เป็นร่างสีขาวนะ อุ๊ยโคตรแรงเลยว่ะ แต่ละท่าของเขา อ่า มาดูท่าที่สาม อ่า ท่าอนาล็อกขึ้นบนแล้วก็กด X อาจจะเป็นร่าง สีเหลืองขาวเหลืองนะครับ แล้วก็มีสว่านที่มือนะ อ่า อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้ น่าจะสว่านนะครับ ไม่แน่ใจดูไม่ชัด อ่า ท่าที่สี่นะครับ โยกอนาล็อกลงล่างแล้วก็กด X อ่า อันนี้จะเป็นร่างสีเขียวนะครับ จะเรียกไอ้น้ำแข็งออกมา แช่แข็งฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็ทำให้ติดสตันแป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ประมาณนี้ อ่า พ่นน้ำแข็งใส่ตรงข้าม อ่ะ ต่อไปนะครับ มาดูท่ากดอนาล็อกกันบ้างนะครับ ว่าท่ากดอนาล็อกของ Mask Rider Drive เนี่ย จะเป็นยังไง อาจจะเปลี่ยนเป็นร่างสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเร็ว น่าจะเร็วกว่าเดิม อ่า มาดูท่า X นะครับ อ่า ท่า X จะเป็นกำปั้นไฟนะครับ ถ้ากระโดด X จะเป็น Rider Kick นะครับ กระโดดเตะซ้ำสองรอบ อนาล็อกขึ้นบนแล้วก็ X จะเป็นหมัดไฟเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสไลด์ไปต่อย ลงล่าง X ลงล่าง X เป็นการ ใช้แขนนะครับ ยืดไปประมาณนี้ เร็วเกินไปนะครับ <laughs> กด กดเร็วๆ เพราะว่ามันจะหมดสแต็ก โอเค เดี๋ยวค่อยมาดู ท่าอันติกันบ้างว่าท่าอันติของไรท์นี่เป็นยังไงบ้าง อ่า มันก็จะมี ท่าที่เป็นท่ารองนะครับ มันโจมตีเนี่ย มีท่ารองเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นล้ออีกล้อหนึ่งนะ อันนี้เป็นล้อที่เป็นหนาม นี่ล้อที่เป็น เป็นอะไรไม่รู้นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะ ถ้ากดธรรมดาก็จะเป็นล้อไฟแบบนี้ ประมาณนี้ อันค่าธรรมดานะครับ ร่างธรรมดา โอเค มาดูท่าอันตินะทีนี้ เดี๋ยวอัดให้ร่วงก่อนนะ โอเค เอาทีนี้มาดูท่าอันติของ Mask Rider Rise นะครับ กด แอล อาร์ พร้อมกันนะฮะ อาจจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างฟอร์มูล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ มี มีล้อแล้วก็มีดาบนะครับ มาดูท่าที่หนึ่งท่า X นะครับ อาจจะเป็นการ ให้มีขาที่ล้อแล้วก็วิ่งไปหมุนนะครับ วิ่งไปฟัน ต่อไปท่าที่สองกระโดด X เป็นการ Rider Kick นะครับ ท่าที่สามขึ้นบน X จะใช้ ที่ยกตุ้มน้ำหนักต่อยไปนะครับ ท่าที่สี่ลงล่างแล้วก็ X จะเป็นกรงขังแล้วก็วิ่งไปชนประมาณนี้ แล้วก็ท่าสุดท้าย ulti นะครับ
事件解決が遠のいたか。
มาดู ulti ว่าเป็นยังไง อ่ะ ulti จะเป็นการเรียกปืนออกมาแล้วก็ยิงไปนะ เป็นปืนเลเซอร์ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็นานใช้ได้อยู่เหมือนกัน ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวมาดูถ้าเรากด X ค้างเนี่ยมันจะมีอะไรขึ้นบ้าง ไม่มีนะครับ ถ้าไม่โดนก็จะไม่มีอะไร อ่ะเดี๋ยวมาดู ulti อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งจะตุยแล้ว ulti อีกรอบหนึ่งนะครับ มา อะไรประมาณนี้นะครับ มีขาอะไรเรียบร้อย ไรเดอร์คิกนะครับ โอเค ขึ้นบน ประมาณนี้ ลงล่าง ลงล่าง X ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ ulti สุดท้ายปิดฉากนะครับ เรียกปืนออกมาแล้วก็ยิง ปืนเลเซอร์ ไม่ค่อยแรงเลยเว้ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แปลงร่างเป็นร่างสีน้ำเงิน นี่ไรเดอร์คิกไปดิ แต่ว่าตัวนี้โอเคอยู่ที่มันค่อนข้างที่จะแรงเนี่ย โอ้มีปืนด้วยนะ finish เรียบร้อย Kamen Rider Drive versus Kamen Rider Den-O มานะครับเหมาะฟอร์มูล่านะครับปะทะ รถไฟกาลเวลาเดนไรเดอร์ ลองดูครับว่าใครจะโหดกว่า ความเร็วนะครับ กับรถไฟกาลเวลา เอามา เอาสว่านไปกินก่อน นี่ไง เราเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ นี่ไงปึ๊บ สว่านโอ้โหโอ้โหโดนสวนว่ะโอ้โหโดนสวนหนักด้วยนะเนี่ย เอาสว่านไปกินก่อน เดี๋ยวคลิก นี่ไงอัดหน้าเลย โอ้โหไม่โดน จะใช้ตีเร็วหน่อยแช่แข็งอุ้ยแช่แข็งไม่ได้ว่ะโดนมันเตะเสียด้วยดี แช่แข็ง โอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดน มันค่อนข้างสโลว์นิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเขาเขาใช้แรงใช้ได้อยู่ด้วย เฮ้ยไม่โดน นี่เอาไปกินก่อนฟอร์มูล่านะ นี่ไง เดี๋ยวคลิกไม่โดนโอ้ยใครจะร่วงก่อนเนี่ยใครจะร่วงก่อนนะครับ ผมไม่ร่วงหรอกเพราะว่าผมจะจัดการคุณก่อนนี่ไงเขาร่วงก่อนนะครับ ไอ้เดี๋ยวคลิกนี่อัดเต็มหน้าดี อุ้ยไม่โดนว่ะเขาหลีกออกจากวงโคจรได้ นี่ไงเข้ามาในวงโคจรก็โดนเรียบร้อยครับ นี่ไงชนไปเลยเฮ้ย เฮ้ยคิกโอ้ไม่โดน นี่ไง โอ้ยไม่โดนว่ะ โอ้ยโดนเต็มเลย มาดวนติมั่งอ่ะอ๋อติเอ้ามาดิ นี่ไง อุ้ย อุ้ยไม่โดนว่ะ นี่ไงโดนขังแล้วเรียบร้อยโดนขังก็ร่วงดี เฮ้ยอันติมากินครับอันติไปอีก ไปแดก เรียบร้อยฟินิชไป ไม่ได้ปิดจบด้วยท่าอันตินะครับแต่ว่าเราเอาท่าฟอร์มูล่าอู้หู นี่เอาความเร็วไปกินดิ เอาความเร็วไปกินนี่ไง อู้โคตรเร็วเลยท่านี้ ร่างนี้ดูอู้ ดูครับดูครับต่อยรัวๆอุ้ย นี่ไง นี่ไงปืนเลเซอร์ไปกินดิ ปืนมากินนะครับอ๋ออีกทีนึง นี่ไง finish นะครับเราไม่ต้องใช้ท่า ulti หรอก Kamen Rider Drive versus Kamen Rider Accel มาดูกับความเร็วอีกอย่างหนึ่งนะครับ รถ Formula versus รถ Big Bike รถปะทะรถนะครับรอบนี้ลองดูว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน ไปกินก่อนเปิดก่อนได้เปรียบไหมนี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ นี่ไงชนก่อนได้ด้วยคลิกด้วยนะครับจัดสองเด้งไป จัดสองเด้งไป แช่แข็งนะครับ นี่ไงสองเด้งไป เป็นไงบ้างไรเดอร์คิกเจ็บไหมหวานเจี๊ยบไหมครับ น้องชาอู้อู้โดนสวนแล้ว นี่ไงโอ้โหกลางอากาศนะครับ อุ้ยไม่โดน นี่ไง เอาไปกินก่อนอุ้ยมีกันทันว่ะ อุ้ยกันไม่ทันแล้วเนี่ยโดนแล้วโดนอีกแล้วท่าเดิมอีกแล้ว เอาไปกิน นี่ไงอุ้ยมีกันทันอีกแล้ว ไรเดอร์คิกอัดสมองไปดิ อัดหน้าไปดิครับ นี่ไงจบไปเกิดใหม่เลยตรงไหนตรงนู้น นี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ อ่าโดนไปแล้วปุ๊บ เปิดก่อนโอ้โหล้มแล้วล้มแล้วต้องวิ่งก่อนนะฮะ ไปคลิกนี่ไง ไปคลิก อุ้ยไม่โดนว่ะ ไปคลิกนี่เรียบร้อย นี่ล้มแล้วล้มแล้วต้องวิ่งนะฮะ โอ้โหโดนอากาศเลยว่ะเฮ้ยคลิกโอ้โหไม่โดน โดนจามกับปลานะฮะ แช่แข็งไปมา แช่แข็งก็ ขอ Excel แล้วเป็นร่าง Excel Form นะอุ้ย นี่นี่นี่ไม่โดนน้ำแข็งนะอู้โดนอันติแล้วครับรอบนี้ โอ้โหโดนแล้วโดนวัวแล้ว อืมโอ้โหแย่ครับ อันนี้มันคล้ายๆกับไอ้นั้นเลยนี่หว่า Mask Rider อะไรนะ Mask Rider อะไรนะที่มันใช้โทรศัพท์อ่ะเออ โดนไป มาความเร็วบ้างเอาลองดูว่าใครเร็วกว่านะครับเอาดูความเร็วไปบ้างนะครับน้องชายโอ้โหยังเร็วยังเร็วอยู่ อุ้ยเขาเร็วอยู่นะครับเร็วนี่ไงเร็วเหรอเร็วเหรอ นี่โดน โอ้ยโดนแล้ว นี่ไงนี่ไงเร็วใช่ไหม เอาไฟหมัดไฟไปกินนะฮะ นี่ไง เอาอันติมาอันติมาอีกแล้วนะ นี่ไงเอาก่อนไปกินไปกินก่อนนะครับ โอ้โหเดี๋ยวคลิกไม่โดนว่ะ โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว อ๋อเรียบเรียบร้อยอ๋อทีนี้อันติ อันติไม่ได้นี่หว่า หมดแล้ว หมดแล้วไม่ทันนะครับโอ้โหเสียดายมาก โอ้โหไม่โดนว่ะ หลีกนะฮะ เราก็ช้าไปหน่อยหนึ่ง โดนอีกแล้วนะฮะ นี่ไง เรียบร้อยไม่โดนว่ะ มันกั้นมันกั้นเก่งนี่ว่ะ นี่ไงจบไป ดาวกระจาย
よし、事件解決だな。
Kamen Rider Drive versus Kamen Rider Mark ทีนี้รถปะทะรถเรื่องเดียวกันนะครับ แต่เราเป็นฟอร์มูล่า นี่น่าจะเป็นมอไซค์นะครับ เราเป็นฟอร์มูล่านี่รถมอไซค์ มาความเร็วปะทะความเร็วใครจะเป็นเจ้าแห่งนักบิดโอ้โหโดน เอาไปกินโอ้โห นี่ นี่เอาไปกินโอ้โหมันมีท่าใหม่คอมโบนี่หว่า นี่เอาไป นี่ไง เอาไปกินโอ้โหมันกั้นเก่งจังวะ อุ้ย โอ้โหโดนอีกแล้ว นี่เอา เอาโดนไปดิ อุ้ยไม่โดนว่ะ ไกลเกินมันไม่มันไม่โดนไกลอ่ะ นี่ไงโดนแล้วเราได้คลิกหน่อย เราจะคลิกมันโดนไม่โดนอีกแล้วโอ้โหความเร็วนะโอ้โห นี่ไงโดนไปบ้างนะ ไม่ได้คลิกไป โอ้ยไม่ทันนะ โอ้โหเราเสียหลักนะครับเราเสียเปรียบก่อนเจ้าแห่งความเร็วเขายังเร็วกว่าอยู่นะ นี่ไงปิดกาม มาอันตินะครับ ทำไมเขากั้นได้วะ อ๋ออีกแล้วไม่โดนอีกแล้วเสียเสียเปล่าอีกแล้วเนี่ย เอาติไปกินก่อนอืมเอาไป ไม่โดนนักใช่ไหม อือหืออือหืออือหือเพิ่งโดนนิดนึง นี่ไงนี่ไปเกินใช่ไหม แล้วคลิกโอ้โหเขากั้นได้นี่ว่า เสียเปรียบแล้วเดี๋ยวต้องหลีกก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะใช้อันติ อันติหมดมา โดนสกัดกลางอากาศทุกรอบเลย อือหือ โอ้โหโคตรเกลียดเลยมันกันดีนักเกินไป เอาความเร็วบ้างครับมาดูท่าความเร็วบ้าง นี่ไง นี่ไงนี่ไงเจอของความเร็วของแท้นะอุ๊ย นี่ไง โอ้โหโดนมากอ่ะ นี่ไง โอ้โหตายก่อนนะโอ้โห นี่ไงเอาไปกินไป มา ติก่อนนะ ติก่อนได้เปรียบนี่ไง นี่ไง โอ้ยลอยกลางอากาศเลย นี่ไง บอกแล้วอย่าให้พี่เอาจริงนะ โอ้โหอะไรวะทำอะไรอยู่แบบนั้นวะ ยายพี่เอาจริงไอ้น้องพี่บอกแล้วว่าพี่ พี่ออมให้มานานแล้ว เอาติไปกิน นี่ เอ็มสูล่อเป็นไง ตุยไหมโอ้โหไม่ตุยนะครับ ทีนี้เราก็ ต้องเล่นความจริงฮะ อุ้ย โดนสวนนี่ว่ะตุยไหมเนี่ย อุ้ยหลีกทัน <laughs> เกือบนี่ฟินิกไป เกือบนะครับเกือบโดนสวยแล้ว ที่จริงร่วงเลยเนี่ย โอเคนะครับ แถมให้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ Kamen Rider Drive versus Kamen Rider Faiz เทคโนโลยีอันนี้ก็มีความเร็วความเร็วเหมือนกันนะครับไฟเพราะว่ามีพลัง Excel ที่กำไรที่มือครับ อ่ะมา โอ้โหไม่โดนไม่โดน นี่ไงเราก็เปิดก่อนได้เปรียบนี่ ไรเดอร์คิกอัดหน้ามันดีโอ้โหอึดเกินไปอึดอึดมากนะครับ น้องอึดเกินบางทีนี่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  นี่อัดไป ไรเดอร์คิกเราของเกมกากเกินไปนะครับของเรามันของแท้มากกว่า อุ๊ยโดนแล้วโดนแล้ว นี่โดนสวนแล้ว นี่ นี่เอาดาวกระจายไปกิน ดาวกระจายวงจักรนะครับ เอาดาวดาวกระจายวงจักรไปกินดาวกระจายไป โอ้โห Rider Kick โอ้ไม่โดน Rider Kick พลังไฟนี่มันโหดจริงๆ เอาไปกินนี่ไงปิดจบก่อนนะครับได้เปรียบ ทีนี้ เอาดาวกระจายไปกินก่อน โอ้โห นี่มี มีท่าหนึ่งที่น่าจะใช้ได้เนี่ยก็คือท่าดาวกระจายนี่แหละ ไปกินนะ อู้ อู้โดนกลางอากาศเลย นี่ไงท่าตีไวนะครับ Rider Kick อุ้ยโดนกลางอากาศเต็มๆเลยนะครับโดนสวน มา มา เอาท่านี้ไปกิน โอ้โหท่า Rider Kick ตอนเตะไปกินนะครับดูที่ว่ามันจะลอยหรือเปล่า นี่ เต็มคาราเบลนะครับ โอ้รถไฟรถลอยไปอย่างนู้นละ อุ้ยร่าง Excel นะโอ้โหปืนมาอีกแล้วเราต้องวิ่งไงเนี่ย หนีไม่ทันหนีไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ เอาเอามาดิ มาดิโอ้เป็นน้ำแข็งก็ไม่เป็นนะโดนเต็มๆเลย อ๋อมา โอ้โหโดนปิดจบซะก่อนนะจบเลย นี่ นี่ โอ้โห มันโดนไม่เป็นอะไรนะ มันไม่ลอยเลย นี่ โดนดาวกระจายไม่เป็นอะไร โอ้โห โคตรโหดนี่หว่า มา ร่างความเร็วบ้าง เจอความเร็วหน่อย ไอ้หำ นี่ นี่ไง อุ้ย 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 โอ้โห จะ จะร่วงไหมเนี่ย นี่ไง นี่ไง จะร่วงแล้วเนี่ย เอเดอร์คิก นี่ จะร่วงฮะ ปืนไปกินก่อน ปืนระยะไกลก่อน เรียบร้อย โอ้โห เกือบร่วง เกือบไม่ชนะนะครับ ดีว่าเล่นแบบ ลักไก่เนี่ย
警察官として仮面ライダー
โอ้โห เหนื่อยเลยครับรอบนี้ โอเค ก็เป็นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับการรีวิว Mask Rider Drive นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น Mask Rider ที่ ต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ ต้องคำนวณระยะในการโจมตีด้วยนะครับ แต่ว่าท่าแต่ละท่าของ Drive ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็มี damage นะ แล้วก็มีท่าที่ครบเครื่องทั้งท่า Rider Kick ท่าอะไรระยะใกล้ระยะไกล แล้วก็มี stun อะไรครบ สามารถนำมาต่อสู้แล้วก็เล่น พี วี พี กับเพื่อนได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อผมทำคลิปต่อๆไปเนี่ย ท่านผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Holding on to breaking ties, lost within the space that hides.